มัน อย่างล่าสุดปลายปีอย่างเงี้ยครับถนนมันจะแบบมันจะเป็นเหวอ่ะมันบางทีมันมีดินสไลด์บางทีมันมีอุบัติเหตุมันบางทีมันแบบไม่มีคลื่นไม่มีสัญญาณเลยครับเราก็ต้องมีไกด์คอยนำเราอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อืม อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่โทนบอกว่าขายบ้านได้แล้ว
ขายบ้านได้แล้ว
เออซับเหงื่อสักทีหนึ่งค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เอออ่ะเห็นบอกว่าขายบ้านได้แล้วข่าวดีตอนใช
ที่เขาใหญ่ใช่คือพี่สาวเขาเอาไปผ่อนต่อครับ
่ อ๋อก็คือเป็นอยู่ในเครือญาติเดียวกัน
อ้าวใช่ <laughs> ใช่ครับ ใช่ก็ให้พี่สาวดูแลต่อเลยครับกิจการเขาดีช่วงนี้ก็ให้เขาดูแลต่อ
เออ เออเออ เออพอได้เงินก้อนมาเอาไปทำอะไรครับพี่โทซื้อบ้านใหม่
เราก็ทำบ้านอยู่ที่อีกที่หนึ่ง
เออ
ครับก็เป็นแนวแบบ เราอยากจะ มีสถานที่ที่เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคือแบบเดินเดินเข้าไปแล้วก็
ในบ้านเหรอ
คือเหมือนเราไปเด็ดมะเขือได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปลูกทุกอย่างกินเองเลยครับ
อ๋อ feel เป็นบ้านสวนอะไรอย่างงี้ให้แบบให้มีพื้นที่ปลูกพืชปลูกผัก
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่เรา
เออเออแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ถึงไหนแล้วคะ
โหจริงๆมันควรจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ว่าก็มีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
อืม
เลยลากยาวมาตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณ70%
เออ
ปัญหานี้เกี่ยวกับว่าช่าง
ปัญหานิดหน่อยนี่คือ
ผู้รับเหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ก็เกี่ยวกับผู้รับเหมาเลยอะครับ
อืม
หลายคนดาราหลายคนจะโดนเรื่องการโดนโกงโดน
เขาแล้ว
ใช
แบบผิดแบบแบบนี้
่
เออ
คือเรางงว่าแบบเอ๊ะ
คำถามเดียวกันไหมครับ
โอ้ยได้อะไร
ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
นี่ไงขายบ้าน
คือเราก็ปรึกษาทนายว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ คือสุดท้ายแล้วเราก็แค่ ได้แค่ส่ง notice ไปอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจาก
เราโดนโกงในลักษณะไหน
โอ้ detail มันเยอะมากครับเราไม่ต้องไปพูดถึง
อืมอันนี้คือเขาไม่ได้มาทำให้เราหรือยังไงอะคะ
ดีกว่า detail มันเยอะมากเลยอะครับ
หายไปเลย เออแต่เป็นที่ว่าก็คือยอมรับว่าถูกโกงไปเลยใช้คำว่าโกงได้ไหม
ก็ผมขอข้ามไปเลยแล้วเล่าถึงว่าโชคดีมากที่มีคนมาทำต่อแทนแล้วกัน
เออด่า อ๋อคือนะตอนนี้ก็คือ
ก็คือ
มีทีมใหม่
มีทีมมาทำแล้วแต่คือทีมเก่าก็คือรอเคลียร์กันอยู่ถูกไหม
เข้ามาทำต่อครับ ก็ไม่ได้คุยกันเลยครับ
อืมแล้วเราจะทำยังไงกับค่าใช้จ่ายที่มันเสียไปแล้ว
จะเอาเรื่องไหมครับ
ไปแล้ว
ก็ยอมครับก็ยอมไป
หรอแล้วแก้วว่าไงบ้างพี่โท
อ่ะ
แก้วเป็นบอกให้บอกเป็นคนที่บอกให้เราแบบเออแบบเราปล่อยวางเถอะอะไรเงี้ย
ก็เลยตัดปัญหาไม่อยากจะเสียเวลากับไปตามไปทวงอย่างนี้หรอ
ใช่มันเสียสุขภาพจิตมาช่วงมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งเลยที่เราแบบเหมือน
มูลค่า
เนี่ย
เราเสียใจมากกับสิ่งที่เราได้รับอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เชื่อว่าเราก็เหมือนrespect เขาอะไรเงี้ยครับ
มูลค่ามันเยอะไหมที่เสียไป
มูลค่ามูลค่า
โอ้ ก็ประมาณหนึ่งเลยครับประมาณหนึ่งเพราะว่าจริงๆบ้านตัวบ้านที่เราสร้างมันไม่ได้มีขนาดใหญ่อะมันแค่แบบ150ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นขนาดกลางอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็budget มันไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วนะตอนนี้พอทีมใหม่เข้ามาทำแล้วเรากลัวมันจะเกิดปัญหาเดิมไหม
ได้แก้
กลัวไหมเหรอครับก็พยายามคุยกับพี่เขาเรื่อยๆนะครับว่าอย่าเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พยายาม
<laughs> เออ
recheck ทุกอย่างให้มันอยู่ในความคิดของเรา ในการดูแลของเราเลย
พยายามตามแบบที่สุด
อืม
คือเราเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดอยากจะให้ การสร้างบ้านประสบความสำเร็จต้องมีทีมสถาปนิกที่ดีอะไรเงี้ยครับที่เขา ออกแบบให้จบเลยแล้วก็เราก็ปล่อยให้เป็นตามแบบที่สุดน่าจะจบกว่าเพราะถ้าเกิดเราไป interfere แล้วแบบไปเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ใช่
ก็จะบานปลายต่อไป
ตอนนี้งบยังไม่มีเกินใช่ไหม
เหมือนเราจ่ายเท่านึงนะครับเพราะว่าทีมใหม่ที่เข้ามาเขาก็
อืม
quote ราคาที่แบบ
ก็คือต้องบวกเพิ่มจากของ
มาแก้ครับ
อืม
เก่า
งานแก้ใช่ครับ
อืม
คาดว่าอยากให้เสร็จช่วงไหนครับที่คุมไว้อะไรตอนเนี้ย
ไม่ได้คาดหวังฮะก็ปล่อยแบบแล้วแต่ว่าจะ เอาให้แบบชัวร์ครับเอาให้มันใช่
สมบูรณ์ โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ พี่โทแต่ไม่ได้ เรื่อง